กำลังออกไปเดินทางไปมอบของผู้ป่วยครับ บ้านอยู่ในกลางทุ่ง หนทางก็เล็กๆ นะเนาะ หนทางน้อยๆ ไป ผู้ป่วย เป็นผู้ป่วยติดเตียง ขอความช่วยเหลือมาเป็นพวกแพมเพิร์ส กระดาษเช็ดชู่ น้ำดื่ม ประมาณ บ้านหลังไหนเนาะ ใกล้จะถึงหรือยังเนาะ มีรถจอดแล้วสงสัย ใช่หรือเปล่า ยังไม่ถึง ยังไม่เห็นวี่แววเลย ไม่รู้อยู่ไหน อยู่ไหนเนาะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ไปอีก ไม่เห็นเลยครับ โอ้ ใช่แล้ว ครับ เห็นผู้นำแล้ว นะครับ เป็นบ้านผู้ป่วย บ่จักกุกติ้ว
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกน้องไปใส่หมดเลย
ไปอีบุญพระเวทหมด
อยู่นี่หมด
ถูกใจตา
ลูกน้อง
เลย ลูกน้องลูกพี่ก็อยู่นี่
ไอ้ปังให้บันนี่อยู่บันนี่
ครับ หมดเลย
โอเคครับ
เอาพี่ เราขนมาแล้วเราเอาคืนมา
โอ้ย หมอนข้างด้วยเด้อ
ถ้าบ่มีผู้ป่วยยันเอาคืนเมืออยู่
เอามาฮอดแล้วบ่ให้คืนเด้อ
บ่ โย บ่มีผู้ป่วยจักสิให้ไผนะ
มีระเบียบให้คืน
ให้ผู้ช่วยก็บ่เอาอันนี้ เออ บ่เอา
9 โมงยังกินข้าวอยู่เนาะ
ขออนุญาตถ่ายภาพด้วยนะครับ
ถ่ายเลยค่ะ มาเอ้ยปั๊บเอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวเราจะถ่าย เดี๋ยวถ่ายวิดีโออยู่
เออ ซิกเข้าไปแล้วเอาของวางนำเรา
เออ เอาของมารวมนี่
สวัสดีครับ มาเป็นกำลังใจให้เด้อ เอาของเล็กๆ น้อยๆ มาช่วยเหลือครับ
มาเยี่ยม
ครับ
ไปไหมอีหมอก มาเยี่ยม มาเยี่ยม
ต้องขอบคุณผู้ช่วยเพิ่น
ขอบคุณสิ
แจ้งข่าว แจ้งข่าวอะนะ เมื่อท่านผมก็บ่ฮู้ <laughs> เตียงละมาบ่ทัน ดีละเอามาตัวนี้ได้ก่อน
เอาอ้อยถ่ายให้แน่ ให้ อสม. อยู่นำแล้วก็ มาญาติร่วม
ฝากเป็นงาน อสม. นำเด้อ เป็นงานฝ่ายปกครองนำ
โอ้ ญาติคุณแม่ล้อมอยู่ฝั่งนั้น แม่หนูเข้ามา อสม. ด้วย ผู้ช่วยด้วย นั่งกัน
มาแม่หนู
ไอ้ปั๊กเข้ามา
กล้องคนบ่แจ้งเลย
นั่งกับคุณญาติไปอยู่ฝั่งไหนก็ได้ ฝั่งเตียง
เออ มาได้ทางใดได้หมดแหละ
กดตัวขาวเลยเด้อ ผมถ่ายวิดีโอไว้นำอยู่
เออ บังสังกะสี เอ้า
เอาถ่ายเพิ่นก่อนก็ได้
หนึ่ง สอง สาม สาม
ซ้ำไหลซ้ำเลย
ซ้ำซ้ำนี่แหละเดี๋ยว
ได้หลายๆ อันเลยเด้อของลูก
เดี๋ยวลงไลน์กลุ่ม
กดสีขาวเลยก็ได้ จับของเลย ยกของคนละอันคนละชิ้น
คุณแม่ล้อมยืนขึ้นสภาพ มาข้างหน้าก็ได้ ป้าล้อมจะมา มาป้าล้อมมาที่
ไปยืนนำล่างแบบ
เจ้าของสิ่งของเพิ่น
ป้าล้อมมาที่
จับ เออ
โอ้ ได้ใส่แพมเพิร์สบ่ได้บัดนี้ เมื่อวานนี่บ่ได้ใส่เนาะ ที่ไหลที่ร่องเมื่อวานนี่
เออ นั่นแหละ
อ้าว คู่ไก่ปัก เออ
เห็นเนาะ ก้มบ่เนาะ
ยืนเลยแม่ เจ้ายืนเลย
มันบังสังกะสีได้
ก้มๆ จักหน่อยหั่นนะ
ว่าให้ของเขาแน่ลูก
นี่บอย
ได้บ่นี่
ก้มเขาก็นั่งอย่างย่อเอา
เพิ่นถ่าย
ให้กล้องเขาเนี่ย
เพิ่นถ่ายวิดีโอ อย่าเว้าอย่าให้ข้อยเว้าหลายหลาย
อ่ะ ได้แล้วครับ
เจ้าก็บ่บอกนะว่าไลฟ์วิดีโอ
เอาภาพจริง
ข้อยก็มัวแต่ไลฟ์อยู่ได
เอาภาพจริง
เออ เกิดค่อย เออ เข้ามาเด้อ เข้ามาเด้อ มาร่วม มาร่วม
มา มา
ญาติมาร่วมมา
ให้กำลังใจผู้ป่วย
หนึ่ง สอง
แม่เขากล้องไหม
เออ หนึ่ง สอง